โอ้ยเฮีย
โดนอีกวะ
โอ้โหนิดเดียวเองไม่งั้นแม่งล่วงสองละ
สวย
โอ้ว้าว
ต้องบอกออมอีกนี่หว่าว่า อ๋ออีกช่วงหนึ่งก็ที่กูไม่ว่างก็คือหลังจากวันที่ยี่สิบสองนะเพราะว่ายี่สิบสองนั้นมี Alice in Borderland เราจะไม่ออกไปไหนจากบ้าน
กูไปรับ
ยังดูให้จบ
กูจะบอย
มึงจะมารับกูเหรอ
เออ
กูยิง
โอ้ยังว่าไอ้เหี้ย
แน่นอนเหี้ย
เจ็บลึกเบิดเล่ เลิกมันมันทนอะไร
ฮะเปล่า
คุณร้องเพลงเดียวผมไหมเนี่ย
เปล่าร้องไห้
เอาไอ้เหี้ย
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เหี้ยมึงพูดแต่กูตายเลยสัส เจ็บลึก
You cannot escape me.
รักมันเป็น
ซื้อบาด
เอ้ยโดนอะไรมาเนี่ย
คมไปหน่อย
โอ้ฉันโกฉัน
เฮ้ยร้องเพลงดีอะเนี่ย
ผมชม
ไม่ไม่ร้องดีกว่า
ไอ้เหี้ยคลาสสิก
ร้
องแบบดัมแมสอะ
ร้องเพลงดีเนี่ยให้พูดตรงๆเนี่ยดีกว่าออม
โอเค
เฮ้ยขอโทษ
เล่นว่ะเออพูดงี้
ขอโทษละกัน
ให้เกียรติกูเลย
โอเค เอาเพื่อน
ไม่อยู่ลูก
กำหมัดเลยอยู่ที่เตียง
Under my protection.
จะเข้า
นั่นแบบอีแซงไอแซงไอแซงไอ้เหี้ย
อาหารอีซัน
เล่นได้แต่มึงต้องเริ่มใหม่เว้ย
เออก็เริ่มเริ่มไอดีไงไปไกลแล้วเหี้ย
เอออีแซง
เล่นมาละ
ได้
เฮ้ยว่าน she say yes
โอเคเล่นเล่น
เดี๋ยวเราก็จะโอเวอร์ดีกัน
ออนแก๊สใครใครขอใครแต่งงาน
กูกูกู
เออ
เอ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบถึงมันจะช้าไปไหนก็เถอะ
เนี่ยมา
เล่น Lucio สองตัวปะเล่น Lucio สองตัวปะล่ะเดี๋ยวกูฮิวมึง damage ให้มึงฮิว
หนีไม่ได้
speed นะเนี่ย Lucio สองคน
ไอ้จัดเงยหน้าเฮ้ยเหี้ยเหมือนว่า
เหมือนก็เหมือนก็
เฮ้ยเฮ้ย Lucio สามคน
เฮ้ยเดี๋ยว Lucio สี่คนไอ้สัส
ลูซิโอสี่แล้วไอ้ว่าน Lucio
Lucio สี่คน
มาซิมาซิมา
ซิมเมทรา
เฮ้ยเฮียแก๊งคนดำไอ้สัส เฮ้ยแต่คอมนี้ได้อยู่นะเอาเอาจะว่าไปได้นะเว้ย
ไม่ไอไอนี่ก็ดำนะเว้ยไอจริงๆแล้วไอ Reaper สวย
เพื่อนกลับไปก่อน เอ้ยอุ้ยอุ้ย Lucio คนพี่ดีมาก
โอ้ shit
Lucio คนพี่
ช่วยกูด้วยเรื่องเหลือสิบเรื่องเหลือสิบ เยี่ยวจะแตก
หน้ามาดูแก่กว่า
ไอเจน่าจะเป็นพ่อไอ้เหี้ยก็เป็นพี่สาว
แม่งแบบ
ว่าเป็นลุงไง
กูมี ulti กูมี ulti เปิดหัวโค้งนะ
ไม่ไม่ไอ้ว่านไม่ใช่ลูกไอ้ว่านน่าจะแบบคนที่ออกจากวงตระกูลโดนไล่ออกไป
แม่งยิงมั่วมาโดนหัวกูไอ้เหี้ย
โคตร minority minority family ไอ้เหี้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้เตี้ย
เฮ้ย
แม่งกูเซ็งอ่ะสัตว์แม่งกูเจอฟาร่ามันซี่แม่งแบบชอบบินมาแล้วแบบ เอากูให้ตายอ่ะคนเดียวอ่ะเหี้ย
เอออ้ำผลักคันโซลงไป
ไม่ไหววะเอ้ยได้ได้ได้
สวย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 
โอ้ยลิงไอ้เหี้ยนี่น่ารำคาญจริงเลยเธอ
จริงเหรอ
เดี๋ยวกูวิ่งเข้าไตแล้ว
สวยงามสวยเลยเพื่อน
เฮ้ยสวย
เฮียมึงด้วยลิงอ่ะไม่โดน Parasher is the new owner of the game คืออะไรวะ
เชี่ยจริงเหรอ
เฮ้ยป่าเชอร์เป็น owner เหรอ
เฮ้ย
เฮียมึงช่วยแบนคนที่ชื่อป่าเชอร์หน่อยดิเฮีย
ทำไม
แบนตัวเองไอ้เหี้ยแต่ Lucio คุ้ง
เหี้ยคือมึงกด เอส ไอ ใช่ไหมมึงยิงอ่ะโดนฝั่งแม่งแล้วทะลุไปโดนพ่อมด้วยไอ้เหี้ย emotional damage ไอ้เหี้ยคนหลังคนหลังคอมตายไปด้วยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรก็ได้อย่าได้ปัตเชอร์อะไรก็ได้ไม่ใช่ปัตเชอร์
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
ใช่เฉย Congratulations เว้ยพี่
เฮ้ยใครหัวห้องวะไอ้เหี้ย
ยอม โอ้ยโอ้ย
นี่ healing
ฮิวอยู่ฮิวอยู่เก่งเอาไปเลย
โอ้ยแม่งหลับไอ้สัสเอ้ยสวยสวยสวย motherfucker
โอ้ยเลตึง
โอ้ยเฮียเลยแม่งไม่ตายเลยสัตว์
ของจริง
เออตั้งแต่เปลี่ยนฝั่งมาเลยแม่งโคตรถึกอะแล้วไอพีตายเก้าไอ้เหี้ยพวกกูรวมกันยังไม่ถึงเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงจะมาดูอะไรกูแล้ว
พวกกูรวมกันไม่ถึงไอ้สัส
เนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอะรวมกันทุกคนยังแปดอะ
กูว่าแล้วว่ามันต้องโง่แบบโง่ตายอ่ะเฮีย
แม่งตายตอนหน้าเลยมันกระโดดไปแล้ว
ตอนเตะ
โอ้ข้างล่างเลย
เฮ้ยเฮีย
เอะไปหลังเข้า
โอ้
เฮ้ยกูสะท้อนกูสะท้อน
เฮ้ยกูหลับกูหลับมันได้กูหลับมันได้
สวย
สุดยอด
แต่กูตาย
เคบับไก่เฮ้ยเคบับหมูนี่ฮาลาลป่ะวะ
พูดเร็วมาเลยพูดเร็วมา
มีใครรู้ไหมเคบับหมูฮาลาลปะตกลงมึงตอบก็ได้ว่าเคบับหมูหมูสามชั้นเนี่ยฮาลาลปะ
ไม่เลยไม่
ทำไมไม่ฮาลาลวะเหี้ย
หมูตัวเบลเลอร์เลยเลย